สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาว Ford Promotion อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวสาวนะคะจะมาพา คุณลูกค้านะคะมาชมตัว Everest นะคะ ตัวเริ่มต้นกันดีกว่าค่ะวันนี้สำหรับตัว Everest MY 21 นะคะ ตัวเทรนตัวนี้นะคะ สนนราคาอยู่ที่ ราคา safe safe มากๆนะคะ 1,229,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1299 นะคะ 1299 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ สี White Pearl นะคะ สีใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้สำหรับ MY 21 นะคะ เดี๋ยวเริ่มมาดูจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้คือเป็นรถเดิมๆจากโรงงานที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ตัวกระจังหน้า Ford นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็กระจังหน้าก็ถือว่าหล่อดูสปอร์ตนะคะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตะแกรงนะคะเนี่ยค่ะ เป็นออกสี เทาๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาๆก็ ทำให้รถดู สปอร์ตนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว เทรนเองนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเทรนของตัวเอเวอเรสต์นะคะ ก็คือจะติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มนะคะสำหรับตัวนี้นะ ก็คือ จะติดตั้งเพิ่มให้เป็นตัวหนังสือเอเวอเรสต์เนี่ยค่ะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับตัวเทรนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากันชนด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ที่ยังไม่ได้แต่งกันชนด้านหน้าตัวนี้ นะคะพ่นสีดำมาจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้จากโรงงานเนี่ยค่ะ ก็ สำหรับลูกค้าที่ ต้องการจะแต่งรถอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้แต่ว่าค่อนข้างจะ safe มากๆนะคะสำหรับตัวเริ่มต้นตัวขับ2นะคะ ในราคาที่เบาๆมากนะคะ 1,299,000 บาท ได้ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ นี่ที่ยังไม่ได้แต่งก็คือเราพ่นกันชนหน้าให้แล้ว นะคะ มาจากโรงงานเลยเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไฟกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้ ไฟหน้านะคะ สังเกตดูตัวโคมยังไม่ได้เป็นไบ LED นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นโคมจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์อยู่นะคะ แล้วก็ตัวไฟ daytime ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจตัวนี้นะคะ เดี๋ยว เรามาเพิ่มเติมได้สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าชอบไฟมัดแตงเราก็มาเสริมหล่อได้นะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถ
เครื่องยนต์ก็เป็นก๊อกนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
เอเวอเรสต์นะคะเรามี accessory เพิ่มเติมมากมายนะคะ
เทอร์โบเซลด้วยนะครับ
ก็สามารถแต่งหล่อได้เหมือนกันนะคะ แต่งหล่อแล้ว
นะครับแบบนี้แล้วก็
ไม่รู้ค่ะว่า ไหนจะเป็นตัวเทรนหรือไหนตัวจะเป็นตัวท็อปนะคะ
เทอร์โบลูกใหญ่ 180 แรงม้าครับ
ดูไม่ออกเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ
ระบบหน้าเครื่อง นี้แล้วก็ไดคลัตช์
เดี๋ยวมาด
นะครับไดูคลัตช์
ล้อแม็กกันบ้างนะคะ
นะฮะคือเอกลักษณ์ของฟอร์ดที่เขาเคลมว่าลุยน้ำได้ 80% นะครับ
นี่ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ MY
ก็เป็นรถยนต์น้ำอยู่ข้างบน
21นะคะ
ได้กัน
แม็กเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบ
นะครับแล้วก็สามารถลุยได้ 80% ประมาณไหนนะก็เนี่ยฮะ
6 ก้านนะคะ นี่ค่ะ
ผมคิดว่า
มาเดิมๆเลยนะคะ
ลองดูไกลๆไกลๆหน่อยก็ได้นะครับ
และก็
นี่ฮะ
ตัวนี้ให้แม็กขอบ 18 นะคะ
ประมาณเอวผมได้เลยนะ
นี่ค่ะ
ฮะ
ขอบ
โดยไม่ต้องดับเครื่องนะครับ
18 ยางจะเป็นยางบริดจสโตนนะคะ
ลุยน้ำได้ประมาณ 1 ชั่วโมง
ยางก็ค่อนข้างจะดีแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะ
นะครับ confirm นะครับว่า
ก็ขับก็นิ่มสบายแล้วนะคะตัวนี้
ไฟเฟยไม่ตัดนะครับลุยน้ำได้สบายๆ
ยางเป็นยางบริดจสโตนนะคะ
นะครับ
นี่ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีแผงกันความร้อนที่ฝากระโปรงให้
นี่ค่ะ นะคะ
ห้องเครื่องดูสะอาดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย
เนี่ย ด้านข้างตัวเดิมเลยก็จะเป็น
รับประกัน 10 ปี
โครเมียมนะคะ
พร้อมกับระบบส่งกำลัง
จะเขียนว่าเอเวอเรสต์สำหรับตัวนี้นะคะ
150,000 กิโลด้วย ครับ ใช้กันยาวๆนะครับเข้าศูนย์แค่ปีละครั้งนะครับหรือว่า
นี่ค่ะ
15,000 กิโลเท่านั้นนะครับค่าใช้จ่ายในการ maintenance เนี่ยก็ถือว่าปีละครั้งเนี่ยไม่เยอะนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นน้ำมัน สังเคราะห์ 100% นะครับที่ศูนย์ฟอร์ดนะครับ
เดี๋ยวมาดู คันเต็มๆกันบ้างนะคะนี่ค่ะ
นะ ก็มาใช้บริการกับศูนย์ได้นะครับ
นะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ
ครับ สำหรับ
อย่างตัว
ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถครอบครัวนะครับอยากจะ upsize
กระจกนะคะตัวนี้ ก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ ก็คือเป็นสีเดียว
ใช้รถเก๋งอยู่แล้วอยากจะได้รถ
สี white pearl เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ
ใหญ่ขึ้นนะครับก็ลอง
ตัวกระจก
เป็นทางเลือกนะครับ
นะคะกระจกหูช้างนะคะ
หนึ่งรุ่นนะครับ
ตรงนี้นะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
สำหรับเจ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตคันนี้นะครับราคาอยู่ 1,269,000 บาท
นะคะส่วนมือจับนะคะ ตัวนี้
นะครับโปรโมชั่นนะครับ
มือจับและก็
ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย
จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับตัวนี้
พิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% หรือว่า
และก็
ถ้าลูกค้าเลือกรับส่วนลด
แต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้
ก็มีส่วนลดให้เหมือนกันนะครับ
ก็ ยังไม่มีกุญแจ keyless entry นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
แต่ถ้าลูกค้าเลือก ดอกเบี้ย 0%นะครับ
ก็คือยังต้องใช้
ส่วนลดก็อาจจะน้อยลงไปหน่อย
เปิดอยู่นะคะ
นะครับ
เดี๋ยวดูภายในกันบ้างค่ะ
แต่เราก็ยังมีของแต่งให้นะครับครอบ
นี่ค่ะ
ครบคันพร้อมกับ
ภายในนะคะ
ฟิล์มกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้
คอนโซลยังเป็นตัว
นะครับ ก็
คอนโซลขึ้นรูปนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแต่พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็จะม
ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่า ชอบแบบไหนโปรโมชั่นแบบไหนนะครับลองทักทายเข้ามาคุยกันได้ นะครับทางีผมก็จะทำข้อเสนอพิเศษให้นะครับแล้วก็
จะไม่มีตัว cruise control นะคะ
แต่งรถให้สวยถูกใจตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
เนี่ยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอจบการรีวิวนะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์
นะคะ เบาะนะคะ
คันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้
เบาะจะเป็น นี่ค่ะ
ถ้าชื่นชอบ
ตัวเริ่มต้นนะคะ
ก็
เบาะภายในเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ
ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ
แอร์แบ็ก
กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า
7 ใบเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้แอร์แบ็กนะคะ
เป็นรถที่ น่าใช้งานขนาดไหนนะครับ
ได้เท่ากันเลยนะคะสำหรับตัวนี้
ครับแล้วก็ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเป็นรุ่นอะไรก็
แต่ว่า ตัว
ติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้เพจกี้เกียวก่อนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ฝั่งคนขับนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ ก็คือยังเป็นปรับ แมนนวลอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะ นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวกระปุกเกียร์ตัวเกียร์นะคะ แล้วก็ให้ดูแผงนะคะ แล้วก็อย่างตัว หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นทัชสกรีนนะคะ 8 นิ้วเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็จะไม่มีซันรูฟนะคะนะคะ ภายในหลังคาก็จะเป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวนี้ นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ตัวเทรนเลยนะคะ ก็คือจะมี Push Start แล้วนะคะ เนี่ย ก็ใช้ Push Start เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ Push Start เหมือนกันก็คือไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทนะคะ ก็ได้ Push Start เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับราคาค่าตัวแค่1,299,000เท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวกุญแจเองนะคะเนี่ยค่ะ กุญแจ นี่กุญแจก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer ซึ่ง มีระบบโจรกรรมอยู่ข้างในก็คือจะเป็นชิปอัจฉริยะอยู่ข้างในนะคะ ก็จะมีรหัสนะคะสำหรับตัวนี้นะ
นะครับ
นะคะ คือตัวนี้ พูดง่ายๆว่าสำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวก
5 โมงแล้วเหรอ
ก็ยังไม่ได้ครบมากนะคะ แต่ว่าระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างจะครบแล้วเหมือนกันถ้าเทียบเท่ากับยี่ห้ออื่นนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยก็ให้ครบแล้วนะคะ ทั้ง เนี่ยทั้งหมดถุงลมนิรภัยตัวนี้ก็ให้7ใบตั้งแต่ตัวเริ่มเลย นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยภายใน นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าเองนะคะ ปกติไม่ได้ใช้ซันรูฟหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็บางครั้งตัวนี้ก็ save ราคาขึ้นมาพอแต่งแล้วก็หล่อได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ นะคะ เนี่ยภายใน ก็ดูหรูหรา
ไปแบบนี้เลย
นะคะสำหรับตัวนี้นะคะแอร์ก็ มีให้ถึงตอนด้านหลังเลยนะคะ
ขอโทษทีถ่ายวิดีโออยู่จ้ะ ว่า เปลี่ยนให้แบบนั้นเลย ไม่เดิมไม่เดิมอันนั้นคือเอกเปลี่ยนให้
นี่ค่ะ เนี่ยไฟท้ายนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ นี่ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานก็จะเป็นกันชนท้ายที่พ่นดำมาแล้วนะคะ
ถามว่า ถ้าเกิดสมมติว่า
จากโรงงานเลย
ตามกฎของฟอร์ดเลยคือทุกอย่างที่ใส่เปลี่ยนจากไฟเดิมอ่ะคือมันก็หลุดประกันหมดแหละ
นะคะ นี่ค่ะ นี่ แต่ว่าอย่างตัวคาดท้ายเองนะคะ ก็จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย accessory Ford ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ จะเยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ตัวไฟท้ายตัวกันชนท้ายอะไรพวกนี้ค่ะ คือเราสามารถมาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัวนี้
ไฟท้ายก็ใส่แบบที่
คือแต่งหล่อได้เลยในราคาที่
ใส่หรอกอันนี้เป็นใส่ว่ามันไม่ได้ตัดต่อสายไฟสวย
1,299,000 บาทนะคะ ราคาค่าตัว 1,299,000 บาทเท่านั้น นะคะ ก็หล่อได้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับตัวนี้ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะสำหรับตัวนี้
ถ้ากรณีที่มันจะจริงๆอะเราก็เอาไฟ
ก็อยู่ที่ 180 แรงม้าแล้วนะคะสำหรับตัวนี้
แล้วเราก็เคลม
นะคะ
แต่น้อยมากที่มันจะมีปัญหา ไม่ยากไม่ยากที่มาเชื่อเองใส่แล้วสวย
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกัน
ไฟท้ายมีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย มันอาจจะต้องเพิ่มตังค์อะดิ เนี่ย ไฟแบบคันแรกที่เอกเปิดให้
นี่ค่ะ สีขาวมุก White Pearl นะคะ สีขาวมุกตัวนี้คือเพิ่ม 10,000 บาทนะคะสำหรับตัวสีขาวมุกนะคะ
ถ้าไม่เอาก็เป็นไฟท้ายแบบนี้นี่ใส่ได้
ซึ่งเป็นสีที่ ลูกค้านะคะ ทุกท่านเรียกร้องกันมานะคะ เมื่อก่อนฟอร์ดยังจะไม่มีสีขาวมุกนะคะ ก็มีแต่สีขาวธรรมดานะคะ แต่ว่าสำหรับตัว MY 21 เองนะคะ ก็จะเป็น เพิ่มสีขาวมุกขึ้นมานะคะ ก็ตัดสีขาว ออกไปนะคะ เป็นสีขาวมุกเลย สี White Pearl เลยนะคะ
ตัวนี้มันเป็นดำ
เป็นไงคะ
มัน
ก็
จะมีดำเงากับดำด้านแล้วก็มีสีกาไฟอ่ะเขาชอบ
หล่อเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ในราคา safe นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถ
กาไฟ
เลือก นะคะ
เนี่ย
เพราะว่าตัว Everest เองนะคะ
แถวเนี่ยคันนี้
เรามีหลายรุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกให้ตรงกับใจลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็คือราคาก็จะประหยัด safe เบาๆนะคะ แล้วก็ พูดถึงว่าระบบช่วงล่างนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างก็เป็นวัดลิงก์เหมือนกันนะคะ ดิสเบรก4ล้อนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลย นะคะ นี่ แล้วก็มีเพิ่มเหล็กกันโคลงให้นะคะ ขับก็เป็น SUV ที่ค่อนข้างจะใช้ดีที่สุดนะคะสำหรับใน segment นี้นะคะ ยังไงถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็ติดต่อสาวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีตัวแต่งที่ ตัวล้าน299ก็จะมารีวิวให้ดูทีว่าแต่งแล้วแตกต่างยังไงนะคะ ตัวนี้ดูเดิมๆไปก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้ทราบว่าเฮ้ยเดิมๆก็
เปรียบไปก่อนนะ
น่าสนใจแล้ว แต่งอีกนิดหน่อยก็หล่อได้เหมือนกันนะคะ อาจจะลูกค้าเปลี่ยนแม็กนิดนึงนะคะ แล้วก็แลบราคาหน่อยนึง ก็หล่อสุดๆแล้วค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ